พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง ความหวังของลูกอยู่ในพระองค์ ลูกรับรู้ถึงความเจ็บปวด อับอาย และความทุกข์ทรมานในใจ ความหวังของลูกอยู่ในพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงให้พระคริสต์สิ้นพระชนม์และนำการคืนดีมาในชีวิตของลูก ระหว่างลูกกับพระองค์ ลูกกับตัวเอง ลูกกับคนที่ลูกรัก ลูกกับคนรอบข้าง ขอพระเมตตามาเหนือชีวิตของลูก ให้ลูกยกโทษให้คนอื่นได้ และรักเขา คืนดีกับคนที่ลูกชัง คืนดีกับคนที่ทำร้ายลูก และคนที่ลูกทำร้ายเขา พระคริสต์ทรงสละพระองค์ เพื่อลูกจะสามารถรับการอภัย และให้อภัยคนอื่น ถ่อมใจ รับการคืนดี นำลูกกลับมาใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง ความหวังของลูกอยู่ในพระองค์ ให้ความรักและฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์เป็นพื้นฐาน ที่จะสานสร้างความสัมพันธ์ ผูกพันครอบครัวของเราไว้ด้วยความรัก อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน